ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boo Boo Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่น Among Us นะครับในโหมดใหม่หรือว่าในการ setup ใหม่ๆนะครับจะเป็นคล้ายๆ Hide and Seek หรือว่าซ่อนหานะครับแต่ว่ามันจะเป็นการไล่ฆ่าคนอื่นมากกว่านะครับคนที่เป็นคนหาจะเดินไล่ฆ่าคนอื่นไปเรื่อยๆนะครับการ setup อย่างแรกก็คือเราเซตให้มี Imposter หนึ่งคนนะครับ Imposter คือคนที่หานะครับแล้วก็ set Vision นะครับให้ Imposter เนี่ยที่ ศูนย์จุดสองห้า crewmate คนอื่นๆนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ kill cooldown นะครับ อยู่ที่ สี่สิบ วินะครับ หรือว่าแล้วแต่นะครับว่าเราจะปรับให้มันไวหรือว่าให้มันช้าขนาดไหนนะครับ ถ้าเราอยากตื่นเต้นมากเราก็สามารถปรับเป็น ยี่สิบ วิหรือ สามสิบ วิก็ได้นะครับ การไล่ฆ่าหรือว่าการหาคนอื่นเนี่ยมันก็จะถี่มากขึ้นนะครับ แล้วก็อันต่อมานะครับ task ที่ crewmate ในการเซตนะครับ เราเซตให้มี long task สาม short task สาม หรือว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับ อยากให้เกมสั้นเกมยาวขนาดไหนนะครับ เราอาจจะเซตเป็น short task ห้า หรือว่า long task หนึ่งก็ได้นะครับ ก็ทำให้มีการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ อันต่อมานะครับ เวลาเราเจอศพนะครับ เราห้ามกด report นะครับ แต่ว่าเราจะกด report ได้ก็ต่อเมื่อเวลาเราเจอ Imposter หรือว่าคนหาเนี่ยวิ่งไล่เรานะครับ เราสามารถกด report ได้นะครับ เพื่อเป็นการเอาตัวรอดนะครับ อันต่อมานะครับ เริ่มเกมนะครับ เราให้ Imposter เนี่ยนับหนึ่งถึงสิบก่อนเนาะ ให้เพื่อนมีเวลาวิ่งหนี แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ เราก็กด sabotage นะครับ communication ให้คนอื่นเนี่ยไม่สามารถดู task ได้นะครับว่า task ของเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ไอ้เจ้าตัว crewmate เนี่ยก็ต้องเดินหาไปเรื่อยๆนะครับว่าเขามี task อะไรทำบ้างนะครับ จนกว่าจะทำเสร็จหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การที่จะจบเกมได้นะครับ ก็คือการที่ Imposter เนี่ยฆ่าเพื่อนๆคนอื่นหมดนะครับ หรือว่าการที่ crewmate เนี่ยสามารถทำภารกิจได้ครบทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นการจบเกมนะครับ ก็ถ้าฝั่งไหนทำสำเร็จก่อนนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นคนชนะไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนเริ่มเกมนะครับ คนที่เป็น Imposter เนี่ยต้องเปิดประกาศตัวเลยนะครับ ว่าคนนั้นเป็นนะครับ ว่าใครเป็นนะครับ เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยจะได้รู้แล้วก็สามารถหนีได้นะครับ ก็ไปรับชมกันในเกมได้เลยครับ
เฮ้ยใครใคร
เฮ้ยเราเองอ่ะ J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 
เจ เจ เจ
หนึ่ง
เจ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 
สอง สาม สี่ ห้า
ซามูก่อนไหม
หก
เฮ้ยซามูคืออะไรวะ
เจ็ด
ซาโพ
แปด เก้า สิบ
วายหัวเลย
เราเหรอ
ฆ่าตัวจริงหัวมันตา
ใครเพิ่งตายบอกด้วย จะได้รู้ว่ามีกูดาวอยู่
อ๋อตกใจวิ่งหนีอีอีตัวขาวอีกแล้วอ่ะ
ทำไม บ่อยไปหรอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยสนุกจังเลยอุ้ยสนุกจังเลย
อี
อุ้ยสนุกจังเลยอุ้ยสนุกจังเลย
อุ๊ยอุ๊ยใครวะ
ต้องปั่น คนหนึ่งห้องไฟ
อุ้ยตกใจ
ตาหน้าลองแบบปั่นๆปะล่ะ
จะเอ๋
จะเอ๋ ไปไหนแล้วเอ่ย
จริงๆพูดพูดพูดไปก็มาถึงก็หายไปแล้วเรา
พูดพูดไปก็ตาย
เป็นไงล่ะ
โอ้โหน้องพี่
บอกอยู่ห้อง
พี่ มันมาอยู่อะไรแถวๆนี้
หนึ่งมันก็ไปแล้วอ่ะ
เย้ quest เสร็จแล้วสุดยอด
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มันมีสี่ใช่ไหมพี่ว่าน่าพี่น่าจะเสร็จแล้ว
มีห้า
ห้า
ห้า
หรือห้าสักอย่าง
ห้าค่ะ
สิบ
คิดว่าเสร็จแล้วนะ
เก้า
เธอเธอไว้เองไปไกล
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไหนวะ
เจอแล้วอ่ะ
หวานที่หน้า
เหนื่อยหา
ไหนวะ
หวานที่หน้า
อุ้ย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 ใครหัวแตก
ใครปวดบอก
อุ้ย
ฉันยังไม่ฉันยังไม่เสร็จ
โดนตัวปลอมฆ่า
ตรงนี้
แล้วเสร็จแล้ว
สวัสดี
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้นี่กดรอเลยนี่หว่า
นับนับนับ
หนึ่งสองสามสี่
เป็นอ่ะ
ห้า
เจเจเจเหมือนเดิมค่ะ
เจ็ดแปด เก้า สิบ สวัสดีเรามาแล้วทุกคน
เราว่าเราเสร็จแล้วนะ
เรา เจ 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 The Killer เอง
เออ
อุ๊ยอุ๊ยสวัสดี อุ๊ยอุ๊ย
ไม่อยู่แล้ว
โอ้โหยังไม่ทันเล่นด้วยเลยไปซะแล้ว
ไม่ไม่เราเราไม่อยู่เราไม่เอาไม่เอา
เราครบแล้วนะ
ครบแล้ว
คิดว่าครบแล้วเหมือนกัน
วงล้อเดิมอีก
ทุกคนคิดว่าครบหมดแล้ว
อ๋อต้อง กดตรงปุ่มเขา
แน่ หัวขาดไปอีกหนึ่ง
ฝั่งขวา
ฆ่าวายไปแล้ว
อุ้ย
เออ
สวัสดี
เฮ้ยห้ามดูก๊อก
เนียนจัดเนียนจัด
อุ้ยไม่เอาตรงนั้นอันตรายมีชื่อเจเจอยู่
ใครมาดู
ผู้ชายยืนเนียนอยู่อ่ะบอกทำไมอ่ะฮัลโหล เฮ้ยบอกทำไมอ่ะ
กดตรงกดได้ไหมคะพี่
ฉันแค่เปิดโปงความจริง
ใครมายืนด้วยวะ
เรียบร้อยเมื่อกี้รอดเราไป
เฮ้ยหมดแล้วสิ
เหลือคน เอาอะไร
ไอ้นี่ไงไอ้เนี่ย
เนี่ยกระตุก
พี่ว่าพี่แก้หมดแล้วนะถ้าอย่างเงี้ยพี่เกินห้า
เราว่าเราหมดแล้วนะ
อย่าเพิ่งหมดสิ มาให้เราฆ่าก่อนทุกคนอุ้ยสวัสดี
ไป
อย่า
ไอ้คนเนียนนะ
ไปเราโป๊ะแล้ว
โอ้ยอยู่ไหนเอ่ย
ชอบคำว่าเราโป๊ะแล้ว โป๊ะแตก
อุ้ยอุ้ยใครแตกอีกหนึ่ง
เราจะไม่โป๊ะพี่เอิร์ธถ้าเราไม่วิ่ง
ไม่สนุกอย่างนี้นี่เองว่ะเอิร์ธ
ลองเป็นไก่ย่างได้ไหม
เย้
โอ้
แค่คนเดียวเองว่ะอีกคนเดียว
เหลือคนเดียวเองเหรอ
สอง